ฝนตกครับ ฝนตกที่สวนทุเรียนนะครับ ตกหนักเลยนะครับพี่น้องตกหนักเลย ครับตกที่สวนทุเรียนของเรานะครับที่อำเภอบ้านกรวดจังหวัดบุรีรัมย์เด้อพี่น้องเด้อ อ้าว วันนี้ฝนตกพอประมาณนะครับ ชมบรรยากาศที่ สวนทุเรียนอำเภอบ้านกรวดจังหวัดบุรีรัมย์เด้อพี่น้อง อ้าวครับ อย่าลมก็พอเด้อ อย่าลมแรงเด้อ เอาแต่ฝนเด้อไม่เอาลมเด้อ ขอแต่ฝนจ้าอย่าเอาฝนลมนะจ้าขอแต่ฝนจ้า อย่าลมนะจ้าอย่าลมขอร้องเด้อ เอาแต่ฝนก็พอแล้วจ้า ปลายฝนแล้วเด้อพี่น้องชาวนาก็กักน้ำไว้เด้อ แต่ชาวสวนทุเรียนไม่มีใครอยากได้กักน้ำนะครับอยากตกแล้วก็แห้งเลย แต่ชาวนาต้องกักน้ำไว้นะครับเดี๋ยวฝนไม่มีนะครับโอ้ลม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  ลมแห้งลมแห้งพี่น้อง อันนี้ต้นมะพร้าวก็กันลมได้ดีนะครับปลูกมะพร้าวกันลมเนี่ย เวลาลมแรงๆอ่ะต้นมะพร้าวก็ช่วยกันลมให้ด้วยนะครับเราปลูกมะพร้าวไว้แถวหนึ่งนะครับเพื่อป้องกันลมนะครับแรงลม ก็ลดได้จริงๆครับ แต่เราปลูกมะพร้าวประมาณ สี่ สี่เมตรห่างกันสี่เมตรนะครับสี่ เพราะว่าให้มันกันลมนะครับ แต่แต่เขาก็จะไม่ค่อยติดลูกนะครับเพราะว่ามันมัน ระยะชิดเกินนะครับ แต่เขาบังลมได้ดีด้วยนะครับ อ่า มะพร้าวนะครับปลูกมะพร้าวกันลมเด้อพี่น้อง ดีกว่าไม่มีอะไรกันเลยเด้อ บรรยากาศนะครับฝนตกนะครับยามเย็นนะครับ ตอนแรกก็มีลมแรงอยู่ตอนนี้ก็ค่อยยังชั่วแล้ว โอ้ยอย่าลมเด้ออย่าลมเด้ออย่าลมเด้อ บ่เอาลมเด้อบ่เอาลมเอาแต่ฝน เอาแต่ฝนครับเอาแต่ฝนครับบ่เอาลมครับ ไม่ต้องการลมนะครับขอแต่ฝนเด้อพี่น้อง โอ้จากจากเลยจากจากเลย สุดยอดสุดยอด